สรุปแล้วชุดลูกเสือยกเลิกจริงหรือไม่เอายังไงกันแน่คลิปนี้มีข้อมูลมาฝากค่ะก่อนไปฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้อนใจสำหรับผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะที่ที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้รับข่าวสารกันมาว่ามีการไฟเขียวนะคะเห็นชอบในการยกเลิกชุดลูกเสือค่ะบางบ้านเนี่ยบอกซื้อไปแล้วทำยังไงจะไปเรียกร้องเอาเงินที่ไหนได้บ้างนะคะหรือแม้กระทั่งในฝั่งของร้านค้าเองนะคะก็บอกว่าซื้อของมาขายแล้วนะคะมีสต็อกแล้วมาบอกตอนนี้นะคะของเต็มสต็อกเลยค่ะล่าสุดนะคะเขาก็ได้ออกมาบอกแบบนี้นะคะโดยโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเขายืนยันว่าไม่มีการยกเลิกชุดลูกเสือนะคะแต่เพียงแต่ว่าไม่มีการบังคับให้แต่งเครื่องแบบลูกเสือให้เป็นซึ่งก็กำหนดให้เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจและสภาพอากาศในบริบทของแต่ละพื้นที่ให้โรงเรียนเป็นผู้พิจารณาตามความสมัครใจไม่ได้บังคับนะคะนั่นก็หมายความว่าในหลายๆโรงเรียนนะคะยังจะต้องใช้ชุดลูกเสืออยู่นะคะจะมีเฉพาะบางที่นะคะซึ่งทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนค่ะ และก็จะต้องเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะซื้อชุดลูกเสือไปแล้วนะก็ไม่ต้องกังวลค่ะคิดว่าได้ใส่แน่นอนนะคะได้ออกมาบอกแบบนี้แล้วนะคะยืนยันว่าไม่มีการยกเลิกชุดลูกเสือแต่ไม่บังคับให้แต่งนะคะให้แต่ละโรงเรียนไปพิจารณาตามสภาพอากาศสภาพเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ได้เลยก็ถือว่าให้อิสระกับโรงเรียนนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะคะว่าจะมีการกำหนดนโยบายในการแต่งชุดลูกเสืออย่างไรค่ะทุกคนบ้านไหนซื้อชุดลูกเสือไปแล้วบ้างนะคะซื้อมากันชุดละเท่าไหร่ เงินสนับสนุนจากโรงเรียนที่ได้มาพอหรือไม่นะคะร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ช่วงเปิดเทอมนี้นะคะใช้เงินเยอะค่ะถ้าเกิดว่ามีใครที่มีมีความจำเป็นจะต้องนำทรัพย์สินไปจำนำนะคะก็แนะนำให้ไปที่โรงรับจำนำของทางภาครัฐนะคะเราจะได้ดอกเบี้ยถูกลงด้วยค่ะทุกคนใครต้องการข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อบ้างนะคะคอมเมนต์บอกกันหน่อยถ้าเกิดว่าต้องการนะคะเดี๋ยวเกดนำมาฝากค่ะในช่วงเปิดเทอมนี้ใช้เงินเยอะเลยทีเดียวสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ